การนพดล ไอ้ใหญ่พองเถอะ เออ เจ้าเถอะ นู่ลุกร้อย
รับไหว้ก่อนรับไหว้ก่อน รับไหว้ก่อน
เออ กินเต็มสกุลเลย
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับไหว้ก่อนรับไหว้นี่รับไหว้ก่อนรับไหว้ก่อน
เออ
ยกมือไหว้อ่ะรับไหว้
เออ
ไหว้บุรี
เออ นี่ตะเพิ่มเลย
บุรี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 
เออ ตะเพิ่มไอ้ไอ้ตัวนี้
เอาบุรีด้วยบุรีด้วยอันนี้ยกมือไหว้
เออ นี่ ลุกเลยลุกเลยเออ เจ้าเธอ เออละละอันนี้พองเฮ้ยต่อเฮ้ย อ่าใครจะรวมตัวมาอีกมา อยากรู้จักซื้อๆหรอก
เออ
เออ
เอาใส่เลยใส่เออ
เขาเห็นจังไดเนาะนี่เออเอาใส่เข้าไป
เอาใส่เท่าไหร่ก็ได้
ใส่
แล้วแต่ใส่เอา
อ่านั่งลงมา
เอาเข้ามารับบุรีเข้ามารับบุรีอ่ะ
ใส่ไปโหลด
เออไม่ใส่ก็ได้ถ้าอยากกินฟรีก็ขึ้นเซ็ต
นี่ใจใหญ่เจ้าตีโน เน่า ไม่
ไปก่อน
โว้ยบ่หนายางมากเลยว่ะ
เอออ่ะอ่ะเออฮะทางนี้ก่อนอ่า
เอ อยางมาเสียเงินเพิ่นว่า
อ่า
เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยได้ เออ
อ่า
เอ้ยบ่มีไผกินเด่นเจ้าได้
อ่า
บ่หลายยางมาเลยเพิ่นว่า
ฮัลโหลครับ
ใส่เข้าไป
อ่า
ให้ลูกให้หลานที่เอานั่นแหละ
สูงมันอร่อยบุนะ
เออเอาเป็นวันเป็นวัน
มาแล้ว
เป็นอร่อย
อ่ายกเนี่ยเนี่ยยกมือไหว้ยกมือไหว้เอ
ยกมือไหว้เจ้าสาวอยากรู้จัก
อ
เราขึ้นกูเด้อ
นี่
โอ้เป็นกูเจ้าบ่าวเลยบ่
เอาเข้ามาอีกมา
เออ เอาหมดที่โลก
ครูป้าก็ได้เอาเข้ามา
ไปก็ได้บัดนี้ไปเลย ก็จับเออ มา
หมดแล้วนี่
หมดแล้ว
เยี่ยมเลยเนี่ย
เหลือแต่ลอตเตอรี่เนาะ ลอตเตอรี่ระวังเด้อผมเคยให้เขาเป็นสี่เขาถือกักกันเลย
โอ้บ่ได้เด้ครับหกล้าน
อ่ารับรับก่อนรับก่อน
เอออ่ารับรับรับลูกรับเออรับเออ
เนี่ยยกมือไหว้เนี่ยยกมือไหว้อ่า
ยกมือไหว้เปียเออมีอะไรสิเปีย
สเกิลเลียงติง
เริ่มโต เออโอ้ ปะตุบเจ๊เต้งกันเนี่ย ตัวลิ้นหน่อยปวด
เน็ตเน็ตมาเน็ตโม เน็ตโมเลย
อ่าโนติสอ่ะเออ มา
ด้วย ด้วย นู่
ด้วยนะเออ
เดี๋ยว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 เอาเราก่อนเอาเราก่อน
อ๋อ
แล้วหนาบอกแม่มา
ไอ
ห้าร้อยแม่มาห้าร้อย
เออแสดงสเปค อ่ะต่อไปนัดด้วยเด้อนัด อ่ะนัดพร้อมนัดเนาะ
บ่เงินแม่
เออ โอ้นัดลูกถ่ายรูปอยู่นั่นแหละ
สินะ
พี่นันนั่นแหละเขาดูแล้วนี่เขากำลังถ่ายรูปอยู่
ไหนพี่นั้นนี้
โอ้นันนี่โอ้นันนี่โอ้นันอันนั้นเลยนัด นัดนั่น โอ้มีแต่นอนหนูเลยเนวินกับ อันนู้น
เอา
สมมติมีแต่
มาไทยอ่ะ
มีแต่นอนหนูเลยเออนั่นเนาะอันนั้นอันนั้นอืมอาราทิต เออ อาราทิต
เอามาได้หมดยัง
เออเต็มหมดเต้นี่
อ่ะ อ๋อ
อ๋อลุงโอเล่คนมาเทรซิโอเล่ลุงเป็นลุงโอเล่มามามา อ่าลุงโอเล่ครับลุงโอเล่